สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านวันนี้พรชนกและทีมข่าวนิวนิวส์มาอยู่บริเวณ5แยกลาดพร้าวถึง4แยกสะพานควายค่ะซึ่งในวันนี้ตลอดเส้นทางนี้ได้ปิดการจราจรเพื่อเปลี่ยนเป็นเส้นทางบุญในพิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องในโครงการตักบาตรพระ1ล้านรูปและโครงการตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานครตลอดเดือนมีนาคมเพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นการฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะซึ่งในวันนี้เมื่อสาธุชนทราบข่าวงานบุญต่างก็เดินทางมาร่วมงานบุญกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ นี่คือภาพของพุทธบุตรและพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาสร้างมหาทานบารมีแต่เช้าตรู่ในพิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปณ ห้าแยกลาดพร้าวถึงสี่แยกสะพานควายกรุงเทพมหานครซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกณสถานที่แห่งนี้โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดสามพระยาเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ซึ่งในวันนี้ก็นับว่าเป็นวันบุญ ในทางพระพุทธศาสนา ก็รู้สึกว่า จะ มีปัญหาบ้างเล็กน้อยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ของการจราจร เพราะฉะนั้นอาตมาภาพอยากเจริญพรญาติโยมทั้งหลายว่า เราลำบากกันในชาตินี้ ดีกว่าเราไปลำบากกันในชาติหน้า เพราะว่างานบุญทุกงานบุญไม่มีงานบุญที่ไหนจะเป็นไปด้วยความราบรื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืองานบุญตักบาตร ที่ทางคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายมูลนิธิวัดธรรมกาย องค์กรชาวพุทธทั้งหมด และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันตักบาตร ในจำนวนพระทั้งหมด1 ล้านรูปทั่วประเทศไทย ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่3ที่เริ่มตักบาตรในกรุงเทพมหานคร แล้วก็จะมีต่อไปอีก3 วัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสายที่ตักบาตรนี้ จะเป็นสายที่อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ และที่จะเอาไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญในวันที่6 เมษายนและที่จะมีถึงในวันข้างหน้า และในวันนั้นต้องเริ่มแต่วันที่2 เมษายนเป็นต้นไป จะมีพระทั้งหมดมีจำนวน 1,500 รูปด้วยกัน ก็จะเดินธุดงค์เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำนะก็จะใช้เส้นทางตักบาตรทั้งนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยขอประกาศล่วงหน้าให้ญาติโยมชาวพุทธทั้งหมดได้มาร่วมกันในวันสำคัญและซึ่งจะมีวันโปรยกลีบกุหลาบบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้และก็จะมีโปรยเปลวทองนะโบยพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ให้สมก็ชื่อว่าแผ่นดินประเทศไทยเราเป็นแผ่นดินสุวรรณภูมิก็คือเป็นแผ่นดินทอง ที่จะรองรับพระธรรมหรือรสแห่งพระธรรมหรือพระพุทธศาสนาเอาไว้เป็นหลักปฏิบัติเอาไว้เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา เพราะฉะนั้นพื้นแผ่นดินในประเทศไทยที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ปฏิเสธกัน ท่านสาธุชนทั้งหลายก็คงจะไม่ลืมประวัติศาสตร์ ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่ยกพื้นแผ่นดินนี้ถวายเป็นพุทธบูชา มอบเอาไว้เป็นสมบัติแก่พระพุทธศาสนาของเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันตักบาตร เนื่องในปีสำคัญก็คือปีพุทธชยันตี 2,600 ปีนับแต่การตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะรักษาจารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยเราที่สืบทอดมาแต่บรรพกาล ซึ่งในสมัยก่อนนั้นถ้าเราได้ศึกษากันมาทางประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาของเราก็รุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีเป็นต้นมา เราจะมีพิธีสำคัญสำคัญในทางพระพุทธศาสนากันหลายประเพณีด้วยกัน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ประเพณีต่างๆทั้งหมดนั้นกำลังจะเลือนหายไป จากสังคมชาวพุทธของประเทศไทยของเรา แต่ก็ได้ว่าในปีนี้ซึ่งเป็นปีสำคัญก็คือเป็นพุทธยันตี ก็คือการตรัสรู้ของพุทธเจ้าเป็นระยะเวลาถึง 2,600 ปี เราชาวพุทธทั่วประเทศไทย และก็เราชาวพุทธทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนา กำลังที่จะฟื้นฟูประเพณีอันดีงามของชาวพุทธเราให้กลับมาสู่เหมือนดังเก่าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายนะเป็นจำนวนมาก มองดูแล้วก็สุดลูกหูลูกตา นะที่มาร่วมกันตักบาตรกันในวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ถือว่าในวันนี้เราเป็นวันตักบาตรนะเพื่อรักษาจารีตประเพณีและวัฒนธรรมของชาวพุทธเรา เพื่อให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเรา ให้สมกับเป็นพื้นดินที่พระเจ้าตากสินได้ถวายเอาไว้เป็นพุทธบูชา ในฐานะที่เราเป็นประชาชนรุ่นหลัง เราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรักษาพื้นแผ่นดินนี้เอาไว้ตามพระราชประสงค์ของพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจึงเป็นต้องฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมเพื่อให้กลับมาฟื้นดังเดิม เพื่อให้ชาวพุทธเราในประเทศไทยได้เข้าใจหน้าที่ในฐานะเป็นชาวพุทธด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ของชาวพุทธก็คือต้องรักษาพระพุทธศาสนา ไม่แต่เพียงแต่รักษาอย่างเดียวเท่านั้นเราต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา แล้วก็เอาหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานเอาไว้เอามาเป็นหลักในการปฏิบัติเพื่อที่จะทำการดำเนินชีวิตของเราให้ประสบผลสำเร็จก็คือความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านหน้าที่ในการงานของตน และก็มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านของคุณธรรม ให้คุณธรรมที่อยู่ในใจของท่านทั้งหลายมีความเจริญยิ่งขึ้น เหมือนกับที่ท่านได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ และสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ประกาศไว้ในตอนสุดท้ายในการถวายสังฆทานก็คือทำชีวิตของเราให้เข้าถึงหลักก็คือนิพพานก็คือความหลุดพ้นนั่นแหละคือจุดประสงค์ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในวันนี้เราได้พยายามได้ทำในสิ่งนั้น เพื่อให้เป็นผลสำฤทธิ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา แม้ว่าจะยากจะลำบากอย่างไรก็ตาม ก็หวังว่าเราชาวพุทธเราจะไม่หยุดยั้งกันแต่เพียงนั้น เมื่อมีจุดเริ่มต้นเราก็ต้องมีจุดที่จะเดินต่อไป เหมือนองค์สมเด็จพระบรมศาสดาของเราได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ครัวไม้มหาโพธิ์ นั่นคือจุดเริ่มต้น ของการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วถามว่าจะหยุดเพียงนั้นหรือไม่ นั่นไม่พระองค์ไม่ได้หยุดเพียงนั้น พระองค์ยังก้าวเดินต่อไปเพื่อที่จะทำประโยชน์ตกให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนชาวโลกทั้งหลาย ดังนั้นเราทั้งหลายจะเห็นว่าการปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกอย่างแท้จริง และสิ่งที่พระองค์ได้มุ่งหวังมากที่สุดก็คือต้องการให้พระพุทธศาสนามั่นคงอยู่ในโลก แม้แต่เมื่อก่อนที่พระพุทธองค์ของเราจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ก็ยังฝากพระพุทธศาสนานี้เอาไว้แก่พุทธบริษัทสี่ ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย นอกจากท่านจะรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ และท่านจะต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านต้องบำรุงพระสงฆ์ด้วย นี่คือหน้าที่ของท่านในสามอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าว่าในฝ่ายวัดก็ดีในฝ่ายบ้านก็ดี ถ้าเรามาร่วมมือกัน ในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนา และช่วยกันค้ำชูพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนาไม่ใช่อยู่เฉพาะในประเทศไทย และต้องให้พระพุทธศาสนาต้องแพร่ขยายไปในทั่วโลก ตามพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นงานที่เราจะทำทั้งหมดถึงแม้ว่าจะหนัก เนื่องแม้ว่าจะเหนื่อยอย่างไรก็ตาม แต่ก็ยังคงจะไม่เท่ากับการปฏิบัติขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา ที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมาแล้ว ก็หวังว่าเราชาวพุทธในประเทศไทยทั้งหมด เราก็คงจะช่วยกันรักษาเจตนารมณ์ของพระพุทธองค์เอาไว้ เพื่อที่จะให้พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการปฏิบัติแก่ชาวโลกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสังคมโลกจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็เพราะว่าสังคมทั้งหลายอาศัยหลักก็คือมีเมตตาก็คือมีความรักใคร่ต่อกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยจะนับถือศาสนาใดๆก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้เรานึกว่านั่นคือคนไทยด้วยกัน เรามีเลือดแห่งความเป็นไทยด้วยกัน ดังนั้นเลือดของความเป็นคนไทยมันต้องเข้มกว่าเลือดอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเลือดของศาสนาถึงแม้ว่าจะต่างศาสนากันก็ตาม แต่ว่าเราก็มีเลือดของความเป็นคนไทยด้วยกัน ดังนั้นเลือดของความเป็นคนไทยด้วยกัน เรามีชาติเป็นอันเดียวกัน เราต้องร่วมกันพัฒนาชาติไทยของเรา ว่าเราจะพัฒนาชาติไทยของเราอย่างไรนะให้ชาติไทยของเรามีความเจริญรุ่งเรือง และมีการทัดเทียมกับในต่างประเทศเขา เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้กับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ท่านต้องขอขอบคุณท่านไปอย่างยิ่งที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในงานบุญในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าทางคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะรู้ว่าท่านมีภารกิจในหน้าที่ของท่านมากมายอย่างไรก็ตาม แต่ว่าท่านก็ ยังมีใจคือเป็นชาวพุทธเต็มตัว หัวใจของท่านเป็นชาวพุทธ จึงได้สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ของท่านได้ และก็ท่านเข้าใจในหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่าน และการตักบาตรพระสงฆ์ในวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราตักบาตรกันมาก็หลายปีด้วยกัน นะที่ว่าเรามีภาระที่จะต้องปฏิบัติ ก็คืออาหารทุกอย่างที่ตักบาตรในครั้งนี้ เราไม่ได้เก็บเอาไว้ แต่ว่าเราเอาไปใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระสงฆ์ในแดนใต้ ที่ท่านกำลังประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งว่าตั้งแต่เราเริ่มตักบาตรกันแล้วเริ่มรณรงค์มีการบวชพระมากขึ้น ในแต่ละปีละปี ซึ่งในเดือนมีนาปลายเดือนมีนานี้เราก็จะมีการบวชพระอีก100,000 รูปด้วยกัน เพื่อก็ทำให้เมื่อเราบวชพระได้มากขึ้น ก็ทำให้วัดในแดนใต้ของเราเพิ่มมากขึ้น จากเดิม268 วัด แต่เดี๋ยวนี้เป็น288 วัดแล้ว เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเองเรามีวัดเพิ่มขึ้นในประเทศไทยและถึง20 วัดด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราบวชกันมากขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆไปคิดว่าอีกไม่นานวัดร้างที่มีอยู่ในประเทศไทย 5,000 กว่าวัดก็คงจะเป็นวัดที่มีความรุ่งเรืองไปด้วยพระบวรพุทธศาสนา แต่ข้อสำคัญอยู่ว่าที่จะเป็นเช่นนี้ได้ต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ ต้องให้ความร่วมมือในเรื่องของการจัดให้มีการอุปสมบทเช่นนี้ด้วย ถ้าอาศัยได้ความร่วมมือจากภาครัฐให้มีการอุปสมบทเช่นนี้ได้ ร่วมกับภาคเอกชน ก็จะทำให้เรามีพระสงฆ์ในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และก็สามารถที่จะแก้วัดร้างทำให้เป็นวัดรุ่ง ทำให้ประเทศไทยของเรามีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยร่มผ้ากาสาวพัส เหมือนดังประเทศศรีลังกาในสมัยก่อนนั้น ในประวัติศาสตร์กล่าวว่าประเทศศรีลังกามีแต่ ผ้าเหลืองหรือว่ามีผ้าสีเหลืองที่เต็มไปด้วยร่มผ้ากาสาวพัสทั้งสิ้น พระภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติในประเทศศรีลังกาในขณะนั้นอย่างน้อยที่สุดก็เป็นถึงพระโสดาบันบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าภาครัฐบาลกับภาคเอกชนสามารถร่วมกันได้เช่นนี้แล้วส่งเสริมทั้งในด้านการศึกษาในส่วนพระปริยัติและในส่วนของการปฏิบัติได้ ก็จะทำให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่รุ่งเรืองไปด้วยร่มผ้ากาสาวพัส และสิ่งที่ประเทศศรีลังกาเขามีได้อย่างไรในสมัยก่อน ประเทศไทยของเราก็ย่อมจะมีได้ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นงานทั้งหมดก็ขอฝากเอาไว้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและชาวพุทธเราทั้งหมดพร้อมทั้งพระสงฆ์ทั้งหมดขอให้เราได้มาร่วมมือกันเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงอยู่ในประเทศไทยของเรา และงานทั้งหมดนี้ที่ทำแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
สำหรับการตักบาตรพระและการแสดงตนเป็นพุทธมามกะครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกพร้อมทั้งฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมสร้างบุญใหญ่ให้คนไทยและแผ่นดินฟื้นฟูประเพณีการตักบาตรและฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เจริญรุ่งเรืองดังสมัยพุทธกาลโดยการดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและประธานมูลนิธิธรรมกาย สำหรับพื้นที่การตักบาตรครั้งนี้จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญและการจัดตักบาตรขึ้นเป็นครั้งที่ 3 จาก 6 ครั้งในโครงการตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 1 ล้านรูปตามโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย
เป็นครั้งแรกนะที่ไปตักบาตรพระเป็นหมื่นรูปเป็นครั้งแรกนะก็
นะครับ ยังไงขอความกรุณาทุกท่านนะครับท่านใดที่ตักบาตรเสร็จแล้ว เรานั่งประนมมือส่งพระนะครับอย่าเพิ่งเดินสวนพระไปนะครับ
รู้สึกภูมิใจนะฮะที่เห็น คนไทยเรานะครับผู้สาธารณชนเนี่ยมากันเยอะ
นานๆพระจะมาผ่านด้านหน้าเราเนี่ยเป็นหมื่นรูปไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับนั่งประนมมือไปก็ได้บุญแม้ว่าอาหารตักบาตรจะหมดแล้วนะครับ
เราต้องปิดถนนสะพานควายกันเนี่ยนะฮะก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดี นะครับที่ทำให้
และสำหรับท่านใดนะครับที่เจอของหายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือก็สามารถนำมาคืนที่จุดพิธีกรด้วยนะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนๆของเราทำกระเป๋าสตางค์หายนะครับ
คนไทยที่สมัยนี้ก็เรื่องพุทธศาสนาก็ห่างไปเยอะ นะครับทำงี้บ้างก็ทำให้การ กระตุ้นเตือนให้กลับมา เข้าใจพุทธศาสนามากขึ้นนะครับ
วันนี้ได้มาร่วมในพิธีตักบาตรนะครับ รู้สึกปลื้มนะครับปลื้มปิติอย่างมาก
ใครสาธุดังขอให้สตางค์เต็มกระเป๋า
เพราะว่า ผมว่าคงจะยากนะครับที่เห็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ
ใครสาธุดังขอให้มีสตางค์เยอะ
มารวมกันถึง 12,600 รูปนะครับ แล้วเราได้มีโอกาส
ๆใครมาตักบาตรวันนี้ขอให้
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญในครั้งนี้นะครับ
วันนี้รวยทุกคนนะครับ
บุญอย่างนี้หายากครับแล้วทำร่วมกันเนี่ยเพื่อจิตใจที่สุขสงบนะครับ วันนี้บ้านเมืองเราต้องการความสงบนะครับ ต้องการความเอื้ออาทรต่อกันและกันนะครับ ผมว่าการทำบุญในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่า นะครับเราจะมาร่วมกัน แล้วก็ทางผู้จัดนะครับ ก็คงจะจัดกิจกรรมที่ดีๆอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับ
สำหรับวันนี้ ถือว่าเป็นความชื่นอกชื่นใจของชาวพุทธ แล้วก็เป็นความร่วมมือของชาวพุทธ แล้วก็ได้เห็น พระเจ้าพระสงฆ์ มา รับบิณฑบาตเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าในชั่วชีวิตหนึ่งเนี่ย ถ้าเราได้ตักบาตรพระสงฆ์ เป็นจำนวนมาก บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นจุดที่ทำให้ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยมีความปลื้มปิติยินดีในกุศลแล้วก็ จะทำให้ชาวพุทธทั้งปวงเนี่ยมีความตื่นตัว ว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ยังจะเป็นเสาหลัก ในการสนองงานคณะสงฆ์แล้วก็ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถือว่าในชั่วชีวิตที่เกิดมาในยุคนี้พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะวัดพระธรรมกาย เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ ที่จะสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ในส่วนของอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรแต่ละครั้งจะนำไปช่วยเหลือพุทธบุตร 286 วัด พร้อมทั้งมอบให้ตำรวจทหาร คุณครูชาวบ้านที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 8 ปีแล้ว และนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆในประเทศ ในส่วนของกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นได้รับการสนับสนุนหลักจากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเพราะท่านเห็นว่าการช่วยเหลือพระและพี่น้องประชาชนในภาคใต้เป็นเรื่องเร่งด่วนและสำคัญยิ่งและจะช่วยไปจนกว่าเหตุการณ์จะสงบลงโดยเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วโลกพร้อมกับองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนประชาชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันและข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรแต่ละครั้งจะมีเจ้าหน้าที่นำไปคัดแยกพร้อมทยอยส่งไปยัง4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งละ 1-3 คันรถ10 ล้อได้แก่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและจังหวัดสงขลาที่ผ่านมาได้นำไปแล้วกว่า 200 คันรถ10 ล้อรวมน้ำหนักแล้ว 2,400 ตัน
การที่ ชาวพุทธเรา ได้รวมกันเป็นกายสามัคคี วจีสามัคคีและใจสามัคคีนั้น เป็นหลักสำคัญในการ ดำรง พระพุทธศาสนาให้คงอยู่ได้ โดยเฉพาะสามารถ นำศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นรูปธรรม จากนามธรรมมาเป็นรูปธรรม ก็จะทำให้ ชาวพุทธของเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งมูลนิธิพระธรรมกายได้เป็น ตัวเชื่อมสมกับทางว่า มัคคนายก ผู้นำทางอันประเสริฐ เพื่อจะให้ชาวพุทธทั้งหลาย ได้มี บุญอยู่3ตัวคือ ภาพดีติดตา ความดีติดใจ คนดีให้ติดตามฉะนั้นอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ที่มีส่วนร่วมในการมารับมหารับบิณฑบาตครั้งนี้ จึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ได้รวม คนรวมกายชาวพุทธให้ปฏิบัติถูกต้องตามตันตประเพณีที่ดีสืบต่อไป
ค่ะมีความตื้นตันใจนะคะที่เห็น ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สนใจ ในการทำบุญครั้งนี้ ที่ยิ่งใหญ่นะคะครั้งนี้ที่บ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ร่วมกันหมดค่ะ แล้วเพื่อนๆของลูกก็มาด้วยค่ะ ค่ะเตรียมตัวมานานแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มรู้นะคะ
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาตักบาตรตรงห้าแยกลาดพร้าวถึงสี่แยกสะพานควายนะคะ ก็ครั้งแรกในชีวิตที่มีแบบนี้ โอกาสนี้ก็คือพลาดไม่ได้ ตั้งใจไว้แล้วว่า จะมาทำอันนี้นะคะ ก็ตื่นเช้ามาเตรียมของแต่เมื่อคืน <laughs> แล้วก็แพ็คของแล้วก็พาลูกมาใส่ เพราะว่าชอบอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ได้เป็นบุญกุศลด้วยนะคะค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มาร่วม ใส่บาตรพระ 12,600 รูปร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ อยากจะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยได้มาร่วมกันต่อไปนะครับ ก็รู้สึกยินดีครับ
วันนี้ก็ประทับใจมากกับงานตักบาตรที่นี่นะครับ เข้าใจว่านี่เป็นครั้งแรกของบริเวณที่ห้าแยกลาดพร้าวในบริเวณธนาคารของเราที่มีงานใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็รู้สึกดีมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะทำควรที่จะสนับสนุนให้บังเกิดขึ้นต่อไปนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้ามีงานตักบาตรกันครั้งถัดไปเนี่ยก็ขอเชิญมาร่วมงานกันทุกท่านเลยนะครับ
รู้สึกว่าปลาบปลื้มฮะเห็นพระเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> ครับมาประชาชนมากันเต็มโอ้โหน่าปลื้มใจครับ ก็ดีครับเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ก็ขอให้บ้านเมือง สงบสุขโดยเร็ว
ก็มาด้วยใจศรัทธาค่ะ อยากมาทำบุญค่ะนาทีปีหน ค่ะ แล้วก็ตื้นตันใจมากเลยวันนี้ มาได้เห็นแบบยิ่งใหญ่มากแล้วคนมาด้วยกัน คือใจศรัทธามากๆ
สำหรับโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ถึงปัจจุบันตักบาตรไปแล้ว 456 ครั้ง มีพระภิกษุสามเณรมารับบิณฑบาตแล้ว 952,910 รูป ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 14 ท่านเจ้าอาวาสวัดสามพระยาที่เมตตาเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์ในครั้งนี้ ตลอดจนพุทธบุตรทั้ง 12,600 รูป พี่น้องประชาชน คณะกรรมการจัดงานและทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ซึ่งการตักบาตรนั้นนอกจากจะเป็นการเติมบุญให้กับตนเองและครอบครัว ยังเป็นการส่งกำลังใจและส่งข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ และการตักบาตรนั้นยังถือได้ว่าข้าวสารอาหารแห้งทุกชิ้น ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคักอีกด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกได้เข้าร่วมในโครงการตักบาตรพระครั้งต่อไป ที่เยาวราชและวงเวียนใหญ่ค่ะ วันนี้พรชนกและทีมข่าวนิวนิวทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ